ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น เอ่อ กระดานเวทมนต์ครับ กระดานเวทมนต์ก็คือ เอ่อ ในภาษาจีน เอ่อ เกมนี้จะเรียกว่า เอ่อ เฟยเตานะครับ ก็คือจะเป็นเกมแบบว่าเนี่ย สมมติเราเล่นไปสักพักนึงใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันจะมี เอ่อ โอกาสที่เราจะได้เล่นสองเม็ดในคราวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลอง ลองเล่น ลองเล่นดูนะครับ จริงๆเกมนี้อาจจะไม่ค่อยใช้แบบว่าฝีมือมากนะครับ ผมคิดว่าค่อนข้างใช้ดวงมากกว่านะครับ อ่า อย่างตอนนี้เนี่ยผมอาจจะต้อง เอ่อ ลองอัตตาลีดูนะครับ ปึ๊บ อืม ตรงนี้เราก็ต้องดูดูนะครับ อย่างนี้เราก็ต้องพยายามเดินให้ ให้ทุกเม็ดเนี่ยมีมากกว่าสองลมหายใจนะครับ อันนี้เทคนิคนิดหน่อย เนี่ย อย่างอันนี้ผมก็ต้องวัดดวงก่อนนะ ถ้าเขาปิดผมก็จะลองหนีดู โอ้ เนี่ย อย่างนี้เป็นเขานะครับ เขาก็กินเลยอย่างนี้ โอ้ อะ ตัวแตกนะครับ เออ <laughs> ผมยังมีโอกาสอยู่ครับ ผมยังมีอยู่ ผมยังมีโอกาสที่จะเล่นสองเม็ดเหมือนกันนะครับ อืม ไม่มาสักทีอะทำไงดี <laughs> อาจจะต้องรับก่อนนะ ดูแลตัวเองก่อน อืม ไม่ดี น่าจะรับนะ ถ้าเป็นผมน่าจะรับตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวโดนสองเม็ด ทำไมผมไม่ ของผมไม่มาสักทีอะ มาหน่อย มาหน่อย โอ้โห มาตอนนี้ขอร้อง อืม
Yoyomi now starts.
อืม นี่ผมรับแล้ว ถ้าเขาปิดนี่ผมน่าจะต้องกลับไปรับนะ <laughs> กลัว กลัวไปมาสองเม็ดแล้วตายหมด อืม วันนี้เขาจะเอาเหมือนกันนะ จะเอาฝั่งนี้ด้วย เชื่อมเหรอ ต้องเชื่อม โอเค เชื่อม เชื่อม กลัวมากแล้วตอนนี้ อ๋อ มาตอนนี้ ถ้าเกิดผม คือถ้าผมเดินสองไปเนี่ย ผมกลัวเขาแบบมาคืนไง มาคืนแล้วแบบกินอย่าง งี้
Yoyomi now starts.
ลองดู นี่ไง มาคืนจริงๆ โอ้โห อย่างแห้ง ปากปาก เออ
Nine, eight, seven, six, five, four,
อื้อหือ
three, two, one.
อ๋อ มันมีสามครั้งนะครับ เขาใช้หมดไปครั้งหนึ่ง
Two Yoyomis left.
อืม เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นประมาณสักสี่เกมกันนะครับ เอ่อ เออ กระดานเวทมนต์นะครับ กระดานเวทมนต์จริงๆเลย ผมแบบมืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บ นี่เขาน่าต้องรับ
Nine,
เอ้ยผมก็ต้องรับเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อชีวิตช่างรันทดเหลือเกินต้องรับอีกทีอ่าฮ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 ่าถ้ารับธรรมดา
eight. Nine,
ผมคงมีเท่าไหร่อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
eight, seven, six, five.
อ่ารับก่อนรับก่อนจริงมันข้ามไม่ยากนะอันนี้รับมั้งเป็นไงบ้างตรงนี้ถ้าเขาเดินนี่ก็ผมเดินเบียดจึ๊บจึ๊บจึ๊บหกแปดสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
Nine, eight, seven.
ยี่สิบยี่สิบสองก็มียี่สิบสองแต้มประมาณโอ้เบียดเลยโอ้อืมผมก็ต้องรับอีกอ้าไอของที่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดประมาณสิบแปดนะสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ดแต้มสองสี่ห้าหก
Nine,
เจ็ดแปดเก้าสิบสอง
eight, seven,
สิบสามนะ
six.
ผมแพ้น่าจะแพ้นะเกมนี้เดี๋ยวลองเล่นดูนิดหน่อยนะครับอืม
Nine, eight, seven,
อืม
six, five.
อาจารย์อาจารย์อืมสิบสิบสองผมหลอกล่อนะ <laughs> มีโอกาสไหมหกแปดสิบสิบสองอ่าเรียบร้อยผมแพ้ <laughs> เออยอมเลยนะยอมเลยยอมเลยยอมเลยเขาโอกาสเขาโอกาสเขาไม่ยอมเล่นกับผมนะเขากลัวแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเล่นใหม่อีกเกมนะครับโอเคเดี๋ยวรอสักครู่อ่ะมาแล้วนะครับ
Start to play.
เกมนี้ผมเป็นดำนะครับอุ้ยได้ปิดก่อนด้วยนี่ชอบเลยโอ้ยปกขอกินก่อนแล้วกัน <laughs> แปลก <laughs> เคลียร์จัดเคลียร์ก่อนอืมวัดดวงเลยไหมเข้าไปเดินบันไดเลย <laughs> นี่ก่อนนะนี่ก่อนอืมปักเสืออย่างนี้เดี๋ยวโดนตัดนะ <laughs> ขู่ขู่ขู่นี่เลยโอ้โหยตัดเลยไหม ตัดนะตัด โอ้ย โชคดี ดีเนี่ยรับ ถ้าไม่รับนี่โดนกินแหละ นี่ อืม นี่นี่เหรอ อู้อ๋อ รอดข้างในนะ รอดข้างในผมรอดกลุ่มนี้ก่อน เขาน่าจะเดินนี่นะ คิดว่า ให้ผมเชื่อม เอ้ย แต่ผมสองใบนี้ผมก็กินนี่เหมือนกัน อ่า เชื่อมกันเชื่อมกัน จริงๆปกติน่าต้องการหมักเสือนะเชฟตอนนี้ แต่ว่าการหมักเสือเดี๋ยวโดนเบียดอีกที เอ้า ไนซ์สึอย่างนี้น่าจะจบแล้วนะ ผมว่า เฮ้ยคงมีเท่าไหร่ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะ กินจบ
Yoyomi now starts.
นี้สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า สองสี่หกเจ็ดแปดเก้า
Nine.
หกเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรออ๋อมันเหลืออีกทีนึงเอ้ยลืมลืม
Yoyomi now starts.
กินหนึ่งกินสองเมนูเหรอกินสองเมนูผมสวนนี่ตายอ่ะ
Eight,
เกมนี้ดวงผมดีอยู่นะ
seven, six, five, four, three, two, one.
ก็ต้องรับนะ ทั้งหมดต้องรับ
Two Yoyomis left.
อืมแล้วก็กลับมา รับมือหนึ่งเอ๊ะอันนี้ก็ต้องรับอยู่ดีนะอาจจะต้องเสียโอ้ ผมเดินนี่ตายไหม อ่าตายนะ
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
โอ้
Last Byoyomi.
เบียวครั้งสุดท้ายนะครับฝั่งตรงข้าม โอ้ชนะแล้ว <laughs> ในที่สุดในที่สุดก็ชนะแล้วหนึ่งเกม โอเคโอเค โอเคเราลุยเกมที่สามต่อกันเลยดีกว่าครับ
Start to play.
โอเคเกมนี้ผมเป็นดำนะ มา อุ้ยเหมือนจะเจอคนเดิมนะ ดวงใครดีกว่าก็มาดิ <laughs> ก็มาดิ ถ้าเขาอัตลีแบบนี้แล้วอัตลีแบบนี้นะอันนี้คือดวงจริงๆแบบถ้าอัตลีแบบยัดอย่างเงี้ยปัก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 อ๋อนี่ผมเชื่อมก่อน เชื่อมเชื่อม นี่ โอ้ ก็มาดิ เอ้ยโอ้ยเขามาก่อนวะโดนกินโดนกินไว้นี่นะ แต่ถ้าเขาเขากินอย่างนี้นะถ้าผมมีต่อได้ได้คืนอาจจะกินอย่างนี้คืน อู้อ๋อเขากินอย่างนี้แทนโอ้โห โอ้โหถ้าผมไม่มาทำไง เสี่ยงดวงได้ไหมเดี๋ยวนี้ <laughs> ตกลง เออ ผมวัดดวงแล้วมา ถ้าตอนที่เขาอัตลีแล้วผมมานะโอ้โหอย่างฟินปักปักกิน โอ้โหอย่างฟินเอามาดิครับ <laughs> แล้วเขาก็ต้อง ปิดเอ้ยเขาเขาต้องทิ้งมือเขาต้องเขาต้องเดินที่อื่นอืมแล้วเขาแบบถ้าเป็นต่อไปเขาได้เขากินอย่างนี้เลย ถ้าผมต้องไม่ให้นะผมต้อง protect ตัวเอง protect ยังไงดีกินไปเลยเคลียร์ก่อนไหม กินไปเลยน่าจะเคลียร์ว่ะเหมือน มันมีแบบนี่กินด้วย
Yoyomi now starts.
เขาน่าจะตัด อืมผมน่าจะกดนะปุ๊บ เฮ้ยแต่ก็เสียวนะเดี๋ยวถ้าผมเดินนี่จะโดนกินไหมเนี่ยอ้า สร้างโอกาสให้ตัวเองหน่อยกันเผื่อโดนโอ้ยจริงๆถ้าไม่โดนเมนี้น่าจะเจอนี่ดีกว่า อ่า อย่างนี้สิอย่างนี้แย่มากนะถ้าเป็นต่อไปโดนคือจบเลยตอนนี้ วัด
Yoyomi now starts.
วัดดวง <laughs> วัดลมหายใจ เออ อื้อหือเขามีโอกาสมากกว่าผมอะ แย่แล้ว
Nine, eight, seven, six,
อ่า
five, four.
วัดเลย ถ้าผมโดนกินก็ผมก็แพ้แล้วล่ะ เออเอ้ยไม่ขึ้นอ่ะโอ้โหไม่ขึ้นผมน่าจะแพ้แล้วนะ อ่า แปลก ผมลองโม่หน่อยนิดอีกนิดหน่อยแล้วกัน นี่เนี่ยโอ้โหมาก่อนอีกจบแล้ว จบแล้วทุกอย่าง <laughs> บาย โอเค โอเคนะครับ อ่ะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเกมที่สี่กันเลยนะครับ เกมนี้มันแบบมันดวงเยอะนะ มันแบบว่า
Start to play.
โอเค มาเลย มา ผมไม่เล่นแบบ safe แหละ เอาแม่งมันๆเลย มาเลย เล่นไหนดี มาดิ <laughs> เอามันเลยนะ เอามันเลย นี่ อี ใครมาก่อน นี่ นี่มาดิ ก็มาดิ ใครมาก่อน โอ้โห หวานเจี๊ยบ อย่ามาคืนแล้วกัน ไม่มาคืนก็จบแล้วอย่างงี้ ผมกินอย่างเดียวอะ กิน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  ตุ้ม มาแล้ว โอ๊ย อีน่าจะมาเม็ดต่อไป มาเม็ดนี้ผมเจ็บนิดนึง มาดิ อ่ากล้าตะลีเปล่า <laughs> ก็มาดิ <laughs> เล่นเอามันดีกว่านะ เล่นเอามันสนุก เอ้ย ไม่มา โอ้โห ถ้ามานี่กินหมดแล้ว มาเปล่า กินแล้วมา เอ้ย หืม ไม่มา กลับบ้านได้ไหม ถ้า ถ้ากล้าถอยผมต้องมาแล้วมึง มากินแล้ว เออ อย่างนั้นแหละ หวานเจี๊ยบ โอ้โห โอ้โห จะกินสองเม็ดเหรอ <laughs> เชื่อมเลย โอ้ไปเถอะ สองเม็ดเอาไปเถอะ เล็กๆน้อย เล็กน้อย ให้ได้ เล็กน้อย โอ้โหโห โอ้ กลับบ้านนะ กลับบ้านนี่ใหญ่เหมือนกันนะ แต่เด็กมีกินด้วยนะ โห รับก่อนแล้วกัน รับรับรับ นี่กลุ่มอย่างทั้งกลุ่มยังไม่รอดนะ จบแล้ว อย่างงี้
Yoyomi now starts.
นี่เนี่ย เปลี่ยนคืนไปดิ ตายหมดนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ โอเคครับ โอเคครับ ก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สนุกไหมครับกับโกะเวทมนต์ <laughs> ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็สามารถไปเล่นกันเองได้เหมือนกัน เป็นโหมดนะครับ เป็นปุ่มสีเหลืองๆเลย ตรงข้างล่างนะครับ เอ่อ ตรงบริเวณขวาล่างนะครับ ในเว็บของ Fox นะครับ ครับผม ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย